ถ้าพี่เพื่อนหาปั๊มนะเรียบร้อย นะฮะเรียบร้อยเลยถ้าหาปั๊มอ่ะ พยายามเน้นเรื่องอะไรเรื่องธรรมชาติเรื่องกฎไตรลักษณ์เห็นไหม ดูดิ กลมฟิกเห็นอะไรต่อพี่เพื่อนเห็นอะไรต่อ เห็นตามดไหมเนี่ยเราก็มองตามดเห็นไหมเนี่ย เรามองตามดเราก็มองออกถ้าคนมองธรรมชาติออกนะแค่เขาดูแค่ตรงเนี้ยเขาจะรู้เลยว่า อย่างตัวหนังสืออย่างเงี้ยพี่ๆเห็นไหมเนี่ยตัวหนังสือเนี่ย เนี่ยแค่เรามองตัวหนังสือเราก็รู้รู้แล้วเนี่ยกรมหลวงชุมพรเห็นไหมเนี่ยตัวหนังสือเป็นยังไงมองเอาเนี่ย เห็นไหมแล้วมองโลหะเป็นยังไงเห็นไหมเห็นศีรษะไหมเนี่ยเห็นศีรษะเห็นหน้าผากเนี่ย เห็นข้างแก้มไหมเนี่ยนะเรายิงขึ้นจอจะขนาดไหนพี่วินเป็นลองคิดดูนะฮะเนี่ยเราดูกันชัดๆว่าเป็นโลหะอะไรนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมยิงขึ้นจอนะเดี๋ยวจะรู้ว่าจะหล่อขนาดไหนด้วยไม่ใช่หล่อธรรมดานะหล่อหล่อเลยแหละนะครับผมบอกได้เลยเห็นไหมเป็นโลหะอะไรเอ่ยจะปั๊มกันอีกไหมเนี่ยนะคงไม่ต้องถามไอ้พวกนั้นแล้วนะเพราะว่าอะไรไหมเราดูด้วยตาเราก็รู้แล้วว่าเป็นโลหะอะไรเนาะพยายามคิดพิจารณาเรื่องกฎไตรลักษณ์เรื่องธรรมชาตินะฮะถ้าเป็นปั๊มพี่เพื่อนก็วางเลยนะพระปั๊มมาเรียบร้อยคืออะไรเก๊แต่ต้นซอยแล้วนะฮะ นี่นะอ้าวปึ๊บเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนิดนึงอ้าว ด้านหลังเป็นยังไงเอ่ยเดี๋ยวเราก็มองเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงปึ๊บอ้าวนี่นะ ผมก็เหลือแค่สององค์นี่เลยนะฮะเพราะว่า มีท่านออกัสเอาไปแล้วก็ใครนะที่ เอ่อ เอฟ ซี ท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะ นี่นะ ที่ระลึกเดี๋ยวดูตัวหนังสือนี่เป็นยังไงเนี่ยปั๊บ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 เนี่ยสองสี่หกหกเนี่ยดูตัวหนังสือก็ออกแล้วเนี่ย พี่พี่เพื่อนเห็นตัวหนังสือแล้วเป็นไรเนี่ยแล้วก็มองรู้แล้วเดี๋ยวว่าเป็นโลหะหล่อหรือโลหะอะไรเห็นไหมเนี่ย มันปั๊มไม่ได้ในยุคสมัยนั้นน่ะนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมแล้วอะไรเนี่ยแล้วสิงห์อ่ะ ลวดลายเขาหายไปไหนสิงห์อ่ะเนี่ยเราก็มองเอาเห็นไหมสิงห์ทำไมไม่มีลวดลายล่ะหายไปไหนถ้าปั๊มอ่ะนะฮะ แต่แต่ก่อนมันไม่ได้มีกล้องขยายไงพี่เพื่อนเราไม่สามารถตรวจสอบได้เนาะไอ้พวกนั้นบอกปั๊มมาเราก็ปั๊มต่อปั๊มอะไรกันเลยอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องขยายเนาะเรายิงดูได้รู้หมดเลยนะว่ารอโบราณไหมหล่อเวียงไหมอะไรเรารู้หมดไงแต่ก่อนเราไม่รู้